สวัสดีครับสวัสดีครับเล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เล่นด้วยได้
เฮ้ย
อ๋อ
ออก้า
ใช่อะแล้ว
เรา stream ด้วยพี่เนท
เอารู้ได้ไงเนี่ย
อ่ะจริง
เอาจบแล้วแผนปั่นเราใช้ไม่ได้ผลว่ะ นั้นมาคุ้นๆแล้วเนี่ยคุ้นๆเสียงอ่ะคุ้นๆ
<laughs> ตามพี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยผมว่าผมจำได้นะ มันคุ้นๆอ่ะ
เปิดลงมาดิเฮีย
จริง
อืม
แล้วสอยหลังนะโหโคตร
เออโคตรหัวร้อน
โหโคตรโคตรหัวร้อนนะโคตรหงุดหงิดอ่ะอืม
<laughs>
แล้วเดี๋ยวก็โดนลงมาโคตรเยอะอะ
เดี๋ยวก็โดดลงมา
สมมติยิงเพื่อนมันน็อกทีใช่ป่ะสักพักมันเรียกเพื่อนมันลงมาไอ้เหี้ย
ใช่ ไม่ไงแล้วมันมีปืนอ่ะ
จริงปืนครบด้วย
ปืนมันโคตรดี อุ้ย
พี่จำผมได้หรอ
จำได้
จำได้หรอชื่อเก่าพี่ชื่อว่าอะไรอ่ะบอกหน่อยได้ไหม
ตอนแรกไม่ได้อยู่ E 500ตอนแรกชื่อบิลลี่ใช่มั้ง
ถ้าบิลลี่เฉยๆคุ้นๆคุ้นน่ะ
เออ
คนทุกคนเลยเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
บิลลี่ไงในไฟเอ็มอ่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่
อยู่ดูไว้อ่ะ
โอ้อยู่ดูไว้ด้วย
โอ้โห
ดูไว้ลงประเทศไหนวอซิตี้เหรอ
เออ
ใช่
อ๋อ ผิดเกมปะ เราผิดเกม
เฮ้ย กะจะยิงซะหน่อย
ไม่ใช่ละ
ว่าอยู่มันทำไมแปลกๆว่าอยู่ดูไว้
นะครับ
อืม ดูไว้นะมัน GTA ไม่ใช่เหรอพี่
ผิดเกมละ
เย้ยนั่นไงมาแล้ว
อืม
พี่เนทบ้านสามชั้นว่ะ
โหอ่าน
ดีนะผมไม่ตาย
อะไรครับอะไรครับ
รอแป๊บนึงกำลังไป
แล้วทำไมไม่ตายอ่ะ
ได้ปืน
เออจุกไงพี่
อืม
จูคิงวะ
แล้วให้ทำไมไม่ให้มันยิงอ่ะ
พี่เนทผมจะตาย
อาจจะวัดแล้วอย่าเพิ่งวัด
ผมกำลังไป
มันเดินแน่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดินแล้ว โอ้โหหลังไม้
อ่ะคือหลังเข้า
เรียบ เรียบแป๊บนึง อ่านกระสุนนิดนึง
หนังคือตรงไหนวะ
โหแล้วมาแล้วลงมา M4 ไอ้เหี้ย
เนี่ยดูดิมันมาจากไหนไม่รู้อ่ะ
ยูพีเนี่ยนะ
โอ้โหแล้วแม่งมาชุบเต็มเลยมันโดดลงบ้านชุบเต็มเลย
มันอยู่บนหลังคาผมอ่ะ
หลังคา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเค ฟังอยู่นี่พอดูได้อยู่ เจอแล้ว
กูว่าแล้วกูต้องโดน
อันนี้บอท
ยังอยู่เลยอะ
หาที่ยังไงตัวหลังคาอยู่ ตัวหลังคาตาย
สวยไอตัวเนี้ยแหละไอตัวเนี้ยแหละอืม
สวย
ตัวเดียว
เหลือบ้านสามชั้น
ไม่มันมีอีกที่หนึ่งเลย
ไม่หมายถึงว่าตัวเนี้ยตีเนี้ยตัวเดียว
อ๋อ
ตายเลยไหมเหรอ
ตายเลยตัวนี้
ใช่ป่ะ เออไม่มีอีกตีหนึ่ง
ตายเลย คนชื่อบิลลี่เอ้ยไม่ใช่ดิ
บิลลี่
ผิดคนแป๊บนึงผมจะเรียกศัตรูเรียกบิลลี่เฉยเลย
<laughs>
จบแล้วลองใจยิงบอล
เนี่ย
ไปจอดฝั่งนู้นนะยิงฟรีจอดขอบถนนน่ะประมาณเนี้ยยิงฟรีเลย
ใช่ใช่ใช่ยิงฟรี
มันเห็นปะวะใจเย็นขึ้นรถ
ไป
ขับหนีแล้ว
แล้ว
เฮ้ย ไปขึ้น มันมา
โอ้โหปืนพับไอ้สัตว์
ล่วง จะล่วงแล้ว มันเดินเอาพี่เนทแน่ สวยพี่เนท
สวย
เฮ้ยบนบ้าน
เพื่อนมัน
น่าจะใช่
เอารถมาเอารถมา
น็อก นี่แน่
สวยไม่เคยเจอระเบิด
เหลือบนบ้านสอง
เหลือบนบ้านครับ
โตลี
ตัว โบดมานะระวัง
โอ้โห
ครับ เธอเดินมาเธอเดินมาเขาค้ำให้
ติด
รถมันยาว มันเหลือบ้านระเบียงแค่ตัวเดียวเธอมองไว้นะเขาจะไป
เขาปาใส่บ้านมองอยู่ไปดิ
ได้อยู่พี่เนท
แล้วไปตรงไหนวะ
อันนี้ตรงไหนอะโบสถ์เหรอ
โบด
เธอระวังนะเธอระวังนะมันอยู่นี้
สวยพี่เน
ตาย
สวย
ทหมดละ
ละตายละ
หมดเหลือบท
น้องมัน
น้องเหลือบทหนูระวัง
I'm recalling a teammate.
เนี่ยลงมา
เฮ้ย
เฮ้ยหลังเข้า
MVM4 เลยลงมาตรงนี้
บนเขามา
อีกนั่นน่ะ
อุ้ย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 
เชี่ยเกือบตาย
เฮ้ย
คันนี้คันนี้คันนี้ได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 ้ อุ้ย
โอเคสวย
ครับ โอ้โห
มีรถจอด
Watch out!
เฮ้ยเหมือนมี
เต็มเลย
buggy จอดว่ะ
แลมโบคันหนึ่งแลมโบสองคันเลย คันแลมโบจิ๊บอะกับแลมโบสองมั้ง
ขับอ้อมให้ นี่ไงพี่เนท
ยิงมันอยู่
โอ้โห
มันยิงมันอยู่มันเอารถ
โอ้มีรถมาใหม่กัน
Watch out!
มาทิ่มนี่ มึงอยู่ตีนู้นเจอตีนี้คอยดูเถอะ เจ็บมาก
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเอาตี้รถก่อนดิ
ไปเอา ไปเอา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 
น็อกตัวพี่ข้างในอะ โอ้โห
ว่ามองให้เขาหน่อยนะ
บนหลังคา
โอ้โห
เธอเข้าป้านเนตไป เธอป้านเนตไปนะเนตเนตอ้วนเนต
ชุบได้ปะนั่นอ่ะ
สวยชุบได้ชุบได้
เหลือตัวเดียวอ่ะ
มันน็อกตัวหนึ่ง
หมดแล้วปะ
เธอมีตัวเดียว
เอ้ยยังไม่หมด
เธอเขาไม่มีเลือด
อยู่ในสโมกอ่ะอ้วนสุ่มไปก่อน ตาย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 
โอ้โหไม่ได้คิวเลย
เหลือข้างในบ้านพี่เนท
มันชุบติดหมดเลย
อะไรอะชุบติด โอ้
โคตรไวเอ้ยชุบติดตัว
อืม
โหคุณน็อกต้องสอง
เดียวตัวที่เธอยิงน็อกมั้ง
เรามาบนหลังคานะ
อ่ะฮะ
ได้กูได้คูณหกละอย่ามาเล่นกับกูนะ
เขามาถึงซ้ำไปสองตัว
เอ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง
สองเหรอ
มองให้เหรอ
โอ้โหแม่ง
ไม่เป็นไรชุบได้อ่ะ กูยิงตรงมันข้ามได้
พี่ดึงได้อยู่
เขาเห็นละเขาเห็นละ
พี่นิดดูให้หน่อยนะ
หลังคาเออก้นยิงหลังคา แต่ถ้ามันไปขวากูยิงไม่ได้เลยอะ
เน็ตมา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 
โอเคพี่
อุ้ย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 
เฮ้ย
เนี่ย ของเขาค้างอ้วน อ้วนกลับมาก่อน อ้วนเขาค้างมากเลยอ่ะ
โดดลงแล้ว
ต้องรีเกมอ่ะดูดิค้างมากเลยอ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย
น็อกหนึ่ง
มันกระตุกตึ๊ดแล้วก็ตึ๊ดแล้วก็ตึ๊ด
อ่าน อ่านไม่ได้ดูนะแป๊บนึง ชุบอยู่
เขาเบื่อว่ะ
เลือดไม่มีว่ะ
สวยเออตามแม่ง
ผม
หงุดหงิด
เลย
ก็ไม่มีเลือดให้เหมือนกัน
ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
ไม่เป็นไรเล่นก่อนแล้วก็
มันข้ามไม่ได้หรอก
น็อกอีก
หลังคาตัวเดียวปะ
โอ้ยเยอะ
เธอมีสโมกปะข้ามเอายาไปให้น้องดีกว่า
มี
ก็จะดึงอยู่
ดึงได้ เน็ตไม่ถึงหรอก
บักกี้เขาใช้ได้ปะวะ
ให้มีตัวนี้
Marked a location.
เข้าบ้านไปแล้ว
โอ้โหเกือบ
โหโคตรเจ็บ เน็ตเห็นใช่ไหม
ไอ้ เฮ้ยโดดติดที่อะไรเนี่ย
เดินได้เดินนะ ตีให้แป๊บหนึ่ง
ชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว น็อก
ผมไม่มีเลือดนะ
เหลือตัวเดียวแล้ว
ตรงนู้นยิงมาวะ
สองตัวเหรอวะ
สองตัวว่ะ ผมได้คิวอันเนี้ย
ซ้ำซ้ำมันนี้ซ้ำ
ตรงนี้ มันไม่มียา
ไปดิพี่ภาพ
น็อกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งระเบียงมั้ง
มันอยู่ขวา
ไปดิมาด้วย
หมด
โอ้
นี่แน่
อยากลองแลมโบคันนี้วะ
ไม่ชอบเสียงคันนี้เลย เป็นไง
ไม่เท่
ดูผมไปกับพี่เนท
เย็ดเย็ดเย็
อ่านมีน้ำมันปะ
คันนี้ดีกว่า
ดโคตรจริง
ไม่มีแล้วพี่
โคตรจริงอะ ไป
คันนั้นสองปะ
JHK
เย้ตอนแรกมันสีอื่นไงน้องบอกว่าโหไม่สวยอะ
ที่มันต้องมีครบหกคันน่ะ
สีนะมันคันใหญ่อะ
เย็ด เย้
แต่มันติดน้อยกว่าคันนี้ไง
น้องโคตรจริงอะ
ซ้ายขวามีอ่าน
ไม่อยู่ ขวามี
เห็นว่าเดินอยู่
อะไรวะนั่นน่ะ
ไม่ได้ดิ โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย เออ
ยาแป๊บพี่ ตายวงกู
เจ M16 กบ
NPC มาดิ ที่อย่างเงี้ย นอนยิงกูไอ้สัตว์
อะไรเองเนี่ยมาเบียดทำไมวะโอ้ไม่เข้าใจ
ฟังขอแบบฟังค้างอ่ะทุกคน ถ้าฟังใจฟังขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ตัวอะไรพี่
ไปชุบใหม่ได้
ไม่รู้นั่นอ่ะ มันมาแล้ว
ตัวท้ายแล้ว
สวัสดี
โอ้โหกระสุนสองนัด
นี่แน่
โอ้
แล้วเศร้า
โบกเป็นไงล่ะโบกเจอโบกไป
จะเอาชะ
อย่าเรียกวันหลังอย่าเรียก วันหลังอย่าเรียก
ในเมืองเหรอพี่ฟัง
โอ้โห น่าจะในเมืองว่า
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
มีอีกไง
มาจากไหนอ่ะ
เอาไหน
เล่นหลังก่อน
เอ
ก่อนเอาข้างหน้าก่อนดีกว่า
ก็ได้พี่
อ ไม่เป็นไร
เอาไหนเอาหลังดีกว่าเออเราไปหลังทั้งสองคนดีกว่า
ไหวชิว
เฮ้ย M16 ระยะประชิดไป
แต่ว่านี่กระตุกนะโอ้กระตุกอีกแล้ว
ผมติด
เชื่อ
หน้าผมมาแล้ว
อันนั้นได้อยู่
อยู่ในเมืองอยู่เลย
ไป
หลังต้นไม้
ต้นไม้ไหนอ่ะ
นี่
อ๋อ
ไม่ได้ยินหรอกนู่นเห็นไหม
น็อก
สวย
อยู่ข้างล่างก็พี่
เหรอลงไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวต้นท้ายแล้ว
ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างนะ
สุดท้ายน่าจะอยู่ข้างล่างแหละ
เนี่ยเจอแล้วมันขับบักกี้ออกมันขับบักกี้ออกฝั่งเนี้ย
นี่ไงจริงด้วย โอเคพี่
ยิงไหนอะ
อันนี้แตกเลยอันนี้ยิงข้างล่างพี่
ยิงซ้ายเหรออ๋อ
ในเมือง
เออซ้าย
เกาะไม่มีเนี่ย
มันคานไปไหนอะดูก่อน
ขับบักกี้ออกไปแล้วอะไม่รู้ไปไหนแล้ว
นู่นความไปหลังต้นไม้
พวกวิ่งมาเสียเปล่า
เราอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ใช่ดักยิงนะ
เงียบกิ๊บ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นอนใช่ไหม
นี่ไง
ว้าว
คือพิสูจน์ เฮ้ย
เอ้าหมด
แค่นี้แหละ
กระตุกเลย
หมดแล้ว แปะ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 
We're the best. We're the best.
อืมอืม
แปะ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 ไป
เฮ้ย
ยังไม่คืนทุนเลย ในชุดนี้ก็ผิวดี ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ